มาครับผมคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมหาห้องเจลนี้เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เป็น first game ของผมเลยนะ first game เกมแรกของผมเลยนะผมยังไม่เคยเล่นมาก่อนเลยนะครับผมไม่เคยดู YouTube จากช่องไหนด้วยนะผมไม่เคยดู Twitch จากช่องไหนด้วยนะครับผมยังไม่เคยดูจากช่องไหนเลยนะเนี่ยอันนี้คือเกมแรกของผมเลยนะผมยังไม่รู้เลย skill มันทำยังไงได้เนี่ย ถ้าผมฆ่าสี่นี่ผมจะเป็นเซอร์แบบ พรสวรรค์หรือเปล่าอันนี้ผมต้องรอดูนะ มาแล้วมาแล้วเล่นกายกำลังเล่นกายมาแล้วจ้าเอจ้าเอ เจอไอ้นี่ปล่อยไปก่อน ไอ้นี่ไอ้นี่ไม่ค่อยน่าน่าจะตึงเท่าไหร่ ทำไมมันเล่นกายแล้วมันอันนี้วะ ปรากฏกายคลิกขวา ปรากฏกายคลิกขวา เอ้ามันวิ่งทะลุมาได้เลยเหรอ มันวิ่งทะลุมาได้เลยเหรอเกม ปรากฏกายเหมือนวิ่งช้าๆลงนิดหนึ่งว่ะ รอเปไม้เลยรอเปไม้เลยรอเปไม้เลยนะจ๊ะ ตีตูดไปทีนึงตีตูดไปทีนึงก่อน โอ้มาเยอะโพด ตีตูดไปทีนึงตีตูดไปทีนึงนะตีตูดไปทีนึงนะ มานี่เลยครับผมเสื้อเหลืองนะ สวยโอเคสวยไปเลย สวยไปเลยสวยไปเลยครับผมดีมากมาย ดีที่สุด เฮ้ยโอเคโอเคแปลว่าอะไรโอเคแปลว่าโดนแล้วนะเอาไปไหนแล้วอ่ะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยแปลกๆแล้วแปลกๆแล้ว ฆาตกรเดินดินกินข้าวแกงเกินไหมเปล่า หลอกไฟแบบคมๆหลอกไฟแบบ โอเค work from home นะพวกมึงไป work from home กันต่อนะทีมงาน Dead by Daylight พวกมึงต้องไป work from home กันนะด่วนๆเลย work from home นะ อืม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  ก็ stun มาดิก็ stun มาดิก็ stun มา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  ก็ stun มาก็เจ๋งก็ stun มาตายยากมีหรือเปล่า perk มันเพิ่งมา perk มันเพิ่งมามันจะมี stun กันหลายคนเกินไป perk มันเพิ่งมาตัวละครมันเพิ่งมานะ โอเคกูโดนละนี่ไงล่ะก็โดน stun หน้าไปก่อนหนึ่งทีเข้าใจเปล่า โดนไปก่อนนะ ทำลายไม้แบบไม่มีอีโก้ ทำไมมันเจ็บอ่ะ โอเคยัดไม้ไปเลยครับให้เขาใช้ไม้นะ <laughs> ทำไมทำไมเซอร์ห้องกูมันดูตั้งใจเล่นอย่างวะ โอเค รอกูอยู่นานแล้วมึงมานี่เลยมึงมานี่เลยมันโดนกูพลังขึ้นเต่าสิบเท่าสถานฟ้าไปหนึ่งดอก ทำไมเซอร์ห้องกูมันดูตั้งใจเล่นจังวะทำไมเซอร์ห้องไอเบนซ์มันดูโยนเกมจัง ใช่ปะ <laughs> ไม่ต้องมุดนะทีวงทีวีอ่ะ ต้องมุดว่ะ มาแล้วมาแล้วมุดทีวีไง ผมมุดทีวีไงลูกพี่ ผมมุดทีวีนะ มองเห็นออร่าว่ะมองเห็นออร่าว่ะมองเห็นออร่าว่ะ มองเห็นออร่านะมองเห็นออร่านะ เฮ้ยอย่าตั้งใจเล่นมากได้ป่ะ เล่นเหมือนเซอร์ห้องไอ้เบนซ์หน่อยแบบไม่ต้องจะตั้งใจเล่นมากอ่ะ ทำไมมันเล่นกับผมแล้วมันดูตั้งใจเล่นจังวะ ใจเย็นๆดิเฮ้ย เลนกาย เครื่องนู้นเลยครับ หุยหุย hack map นะ hack map นะจารย์เจ hack map นะ hack map นะ โอ้โหวนไม้รอบไม้นี่มัน safe อะ ตั้งใจเล่นกันเกินไปเปล่าพวกคุณ <laughs> ตั้งใจเล่นจังวะ <laughs> ไปไหนแล้วไอ้คนหนึ่งเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วอ๋อถ้าเกิดช่วยปุ๊บเราจะเห็นออร่านะฮะเฮ้ยดักหน้าแบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์ ดักหน้าแบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์ไทย แม่งเดินดินเอาจริงๆฆาตกรเดินดินกินข้าวแกงปกติเลย กูนึกว่าเล่น wind walk นะ เนี่ยสุดท้ายแม่งต้องเดินอะ skill มันไม่ได้เอื้ออะไรขนาดนั้นอะ ซัดไปก่อนหนึ่งที skill มันไม่ได้เอื้อแบบว่าเอ้ย กูแบบ โอ้โห มานี่ดิ body blocker ไอพวก body blocker ไล่แม่งเจอใครไล่คนนั้นแหละตอนเนี้ยจำไม่ได้แล้วใครเป็นใครแม่งตัวเหมือนกันหมดเลย เฮ้ยมันวิ่งเก็บลายโหดเกิน อยู่ข้างบนเหรอ ไปละ ไปละกู โดนไปก่อนทีนึง มันให้มันฮิวกันหายเจ็บแล้วเอ้ยแต่มันปั่นในเครื่องเดียวเลยฮะ มันจะพาผมวนจุกเด็กแล้วเนี่ย ผมกำลังงงว่ามันแล้วไงวะเนี่ย การที่มันเดินทางไวแต่สุดท้ายก็โดนจุกอยู่ดี ใช่ไหมต่อให้มันเดินทางไวแค่ไหนแต่สุดท้ายมันก็โดนจุกอยู่ดีป่าวะโอเค โอเค โอเคมึงมานี่เลยมึงเป็น ฮีโร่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 ชอบจะเป็นฮีโร่มากๆฉันนี่แหละสาย support เพื่อนไงฉันนี่แหละมากับเพื่อนไงจะมาแบบจะมาแบกสาวๆไง ต้องแบกสาวๆโชว์หน่อยไง ไปก่อนไปก่อนแบกสาวๆนะ เฮ้ยนั่นไงแขวนแล้ว ไปไปนักแบกสาวๆนักแบกสาวๆ ได้เวลาของฮีโร่นะ เฮ้ยได้ยินเสียงเครื่องช็อต ถ้าเกิดสถานการณ์แบบนี้คือยังไงฮะน้องๆโซนนิ่งไงโซนนิ่งไง โซนนิ่งไง เฮ้ยอะไรอ่ะ จะดูทีวีเหรอ จะดูทีวีเหรอ โซนนิ่งนะโซนนิ่งนะเขาไม่ได้เรียกเฝ้าเขาเรียกว่าโซนนะครับผม น้องๆจำคำผมไว้เลย ถ้ามีคนถามว่าพี่เจเล่นเฝ้าหรือเปล่าไม่ใช่ครับพี่เจเล่นโซน ใช่ครับพี่เจเล่นโซนครับ <laughs> เฮ้ยกระดูกหัก ขาหัก ไม่ตกใจเพราะโดนไอ้เบนซ์ spoil มาแล้ว มันไม่ตกใจอ่ะมันโดนไอ้เบนซ์ spoil มาแล้วอ่ะ นี่ไงนี่ไงนี่ไงตัวมันเตี้ยไง มันมันมีฮีโร่มันมีฮีโร่มันมีฮีโร่ ฮีโร่ไงฮีโร่อยากจะเป็นฮีโร่มากๆไงอยากจะเป็นฮีโร่มากๆฮีโร่ก็ต้องโดนโมลีนะ <laughs> ไม่ตกใจ <laughs> ได้เวลาของฮีโร่ฮีโร่ <laughs> ฟังเสียงฟังเสียง <laughs> คนนี้ phase ไหนแล้วอะ โอ้เขาเครื่องระเบิดเหรอเฮ้ยเดี๋ยวผมให้คนนี้เขาช่วยดีกว่าผมจะได้โมลิคนนั้นต่อ อันนี้คือแผนนะ อันนี้คือแผนของผม เดี๋ยวเราจะให้เขาช่วยนะ <laughs> เฮ้ยโอ้ยโอ้เซอร์เซอร์มันเผลอแบบหลุด โมลิไงมึงโดนกูโมลิแล้วทีนี้มึงโดนกูโมลิแล้วมึงโดนกูโมลิแล้วไปไปหมดประโยชน์หมดประโยชน์นะใช้งานเสร็จก็ต้องหมดประโยชน์นะเธอคงต้องไป สิ่งที่เหลือในใจยังอยู่ <laughs> เฮ้ยมันหล่ออยู่นะไอตัวเนี้ย <laughs> อุ้ยอุ้ยหัวใจวาย หัวใจวาย <laughs> มองตาแล้วหัวใจวายนะ ผลของการ work from home นะ อันนี้คือท่าเขียด <laughs> มันก็คือฆาตกรเดินดินกินข้าวแกงนะ ผมสรุปให้นะครับผมเอาจริงๆผมว่าวินวอล์กแม่งยังเก่งกว่า ในความรู้สึกนะ เซอร์มีแค่ perk เดียว มันบอกว่ามันยังไม่เห็นโมลีเลยเหรอ <laughs> ไอ้นี่ตายก่อนยังไม่ได้ดูโมลี จี จี น่าจะซื้อจากต่างประเทศนะดูจากรูปทรงแล้วดูจากวิธีการพิมพ์แล้วนะครับผมไม่ค่อยคุ้มกับการรอคอยว่ะมัน จะให้ว่ายังไงดีอะเต็มสิบปอถ้าถ้าให้เต็มสิบผมให้สักหกแล้วกันผมว่า วินวอล์กยังเก่งกว่ามั้งในความรู้สึกผมอะ คือไอตัวเนี้ยคือมันมีข้อดีตรงที่เล่นกายแล้วมันแบบสามารถไปได้ทั่ว map เลยใช่ป่ะมันมันเล่นกายปุ๊บแล้วมันไปได้ทั่ว map อะแต่ว่าสุดท้ายมันก็โดนวนไม้อยู่ดีมันไม่ได้มี skill แบบว่าทำให้เซอร์วนไม้ไม่ได้เหมือนอีกาเงี้ยอย่างอีกามันสามารถตั้งอีกาปุ๊บแล้วเซอร์มันไม่สามารถวนไม้ได้มันต้องวิ่งฉีกไปที่อื่นใช่ป่ะแต่ไอเซอร์ตัวนี้สุดท้ายแม่งก็ยังโดนวนไม้ได้อยู่ดีอะ ต่อให้มันเดินทางไวแค่ไหนแต่มันหาเซอร์เจอแค่ไหนผมว่ามันก็ยังแบบมันก็ยังโดนจุกอยู่ดีนะในความรู้สึกผมอะ